หมายแรกลงน้ำครับ ยังไม่รู้เลยว่าปลามันอยู่ช่วงไหน หมายแรกก็ต้องสุ่มไปก่อนละครับผม เสียงดู สวัสดีครับ อู้ร้อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะเจอน้าใจ เออ เอาแล้ว วันนี้น้าใจเนี่ย เข้าหมายที่ อำเภอองครักษ์ครับ นครนายก มาไกลครับวันนี้ เข้าหมายคนเดียว คนเดียวก็เสียวได้ครับปลาใหญ่ขึ้นแล้ว อยู่ข้างหน้าเราแต่เราตีไปนู่นปลาขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่ <sighs> ก็จะลงเบ็ดเสร็จก็จะทำอะไรเสร็จออกจากบ้านแปดโมงมาถึงนี่ลงเบ็ดเสร็จเก้าโมงสามสิบแปดนาทีครับ เราจะเริ่มนับหนึ่งจากตอนนี้แหละ เก้าโมงสามสิบแปดนาที โอ้โห นุ่นพี่น้อง เขามาทำอะไรกันอย่าบอกนะมาลงแหลงข่ายนะโอ้ตายแล้ว เฮ้ยปลาช่อนกัดอย่างนี้ด้วยใกล้ๆนี่ โอ้ถอดเสื้อแล้วลง แหยิงด้วย สายขาวครับคลองนี้ ตัวนี้เป็นคลองที่จะไหลเข้านู่นเข้าไปนู่นเป็นบึงหลุมบัวที่น้าใจมาลงเมื่อ อี พี ก่อน เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วครับ ตรงนี้เป็นคลองนะ คลอง ยาวไปนี่เลย นี่ครับบรรยากาศ ปากทางปากซอยอยู่ทางนู้นครับน้าใจเข้ามาจากทางนี้ครับ บรรยากาศรอบหมายก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีต้นไม้นะแต่ไม่มีร่มเพราะแดดมาข้างหลังเรา <laughs> แดดมาฝั่งนี้ครับ รอลุ้นเป็นกำลังใจให้กับน้าใจด้วยนะครับ หากใครชอบ ในการนำเสนอของน้าใจก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ถ้าจะให้ดีกดติดตามให้น้าใจหน่อยนะครับ ตามชมครับผม ดูสิตัวแม่ สายขาวนี่แหละ เอาแล้วทีนี้สายขาวครับนี่ ปลาตะเพียน สวยสวยๆอยู่สวยๆอยู่นะ อุ้ยหลุดเลย มีไหม เย็นเหมือนเดิมครับสายขาวจริงด้วยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ทำเหยื่อเลยแล้วกัน มีทิ้งทิ้งชะโดเผื่อเขาจะมีตัว เดี๋ยวลองเกี่ยว ทำเหยื่อดูครับชะโด เมื่อกี้สู้อยู่ทำไมรอบนี้ ทำไมเบา หลุดแล้วเหรอ หรือว่าวิ่งตาม ยังอยู่ ยิงแรงมากเลยนึกว่าปลาตัวย้อย นี่ดิ อ้าวตรงหนักๆเด้อพี่น้อง ปลาอีหยังปลาอีหยัง มั่งมั่ง โอ้ตะเพียนใหญ่ เดี๋ยว อุ๊บ โอ้เหยื่อยังเหลือเพียบครับ สายหย่อน ปักหนึ่งแล้วก็สายหย่อน มีตัวครับ โอ้โห โอ้โหอ้วนตับ ดูดิยังกับปั้นใน <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแล้วครับ โอ้ผ่านมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมงสามแปด เก้าโมงสามแปด สองชั่วโมง มีแต่สายขาวล้วนๆเลยครับ ตะเพียนกับปลากระมัง ฝั่งนี้ก็ตกปลาครับ ฝั่งนู้นก็ลงข่าย แฮ่ <laughs> เจ๋ว ไม่ของเราก็ของเขาแหละครับ มันนิ่งไปแล้ว เหมือนจะหนัก เหมือนจะมีไซส์นะครับ ใสดีเลย ใสดีเลยใสดีเลย เรียกว่าหยิบอะไรที่แรกหยิบเบ็ด นี่ครับ ตัวสวยเลย เหมือนจะมีไข่เลยนะ นี่ ไซส์ใหญ่เลย เดี๋ยว สิบสองนาฬิกาครับผม ฟ้า ฟ้ามืดครึ้ม ฝนร้องไอ้ กบร้องเลย <laughs> อู้นู่นตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น ตัวหนึ่งร้องอยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามคลอง <laughs> ตัวหนึ่งร้องอยู่ฝั่งนี้แถวแถวเบ็ดเรานี่ตัวหนึ่ง กบของง่ายพี่น้อง กบของง่ายกบของหู้ กบห้องอย่างที่นี่ปกติฝนสิตกเนี่ยมันรู้ว่าฝนสิตกเนี่ยมันได้กิน สัญชาตญาณของ ของกบ นี่คือเวลาในขณะนี้ครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีครับผม น่าใจว่าจะ พอละ เดี๋ยวเราดู ผลงานของเราดีกว่าครับ ส่งงานเลยแล้วกัน รู้สึกว่าเราโดนล้อมไปหมดแล้ว <laughs> ฝั่งโน้นก็ลงข่ายครับ ฝั่งนู้นลงข่าย ฝั่ง ฝั่งนี้ก็ลงข่ายครับ อยู่โน่นอยู่โน่น ตรงโค้ง เขาล้อมเราไว้หมดแล้ว กลับดีกว่าครับ <coughs> บ่ายโมงกว่าๆเดี๋ยวส่งงานเลยแล้วกัน นะครับไซส์ใหญ่นะ ไซส์ใหญ่ๆเลยหนึ่ง ตัวเล็กๆนะใจเอาไปทำเหยื่อหมด อ่ะกลับเวลา สามชั่วโมง พอแล้วครับ หากใครสนใจหมายดีๆหมายฟรีแบบนี้ก็เข้ามาลองดูครับ เช้าๆเนี่ยเข้าดีครับป่า สายๆมาช่วง เที่ยงมาเนี่ยเงียบครับ เงียบแล้วก็มีมวลสมาชิก เข้ามาเพิ่ม แล้วก็ไปดีกว่าเพราะว่าน่าใจได้ เก็บขี้เหล็กแล้วที่นู่นอยู่หลังคันเบ็ดของเรานู่นครับ ฝั่งนู้น ได้ประมาณหม้อหนึ่ง <laughs> กลับไปแกงขี้เหล็กกินดีกว่าทีแรกผมว่าจะ หอยเยอะนะหอยหอยไอ้หอยขมผมไอ้เบ็ดมันไปติดตรงไอ้กิ่งไม้กิ่งนั้นอ่ะ ผมไปดึงขึ้นมาโอ้โหหอยเพียบเลย ว่าที่แรกว่าจะเอาไปใส่แกง แต่ขี้เกียจลง <laughs> มันได้ประมาณสักกำกำประมาณนี้แหละ ก็เลยว่าจะเอาเฮ้ยที่ไปที่มาไม่ไม่เอาดีกว่า เพราะถ้าเอาไปมันก็พอพอกระเทินนี่ ก็เลยไม่เอา <coughs> พอละ วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ที่รับชม พอได้หาย คิดถึงกันครับ อาทิตย์นี้ก็คงมีคลิปเดียวนี่แหละ <laughs> ไปกลับดีกว่าครับ กับผลงาน ปลา ตะเพียนประมาณสักสิบแต้มครับวันนี้ สามชั่วโมง พอได้สนุกครับกลับกันครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับ